สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ะ ก็ ผลคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะ ดิฉันก็ขอน้อมรับนะคะคำพิจารณาของศาลนะคะ แล้วก็ ต่อจากนี้ ก็จะมีได้ หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะ ประมาณระยะเวลาน่าจะไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามีเวลาประมาณ สิบห้า วันที่จะ ชี้แจงนะคะ ก็ดิฉันเองก็จะทำให้เต็มที่นะคะ ในการที่จะบอกความตั้งใจ ที่แท้จริงนะคะ ว่าเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมา ว่าความตั้งใจเจตนาจริงๆ เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ว่าดิฉันตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติ เพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของเรา เพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกๆคน เพื่อสันติภาพนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเรา นะคะ ดิฉันมั่นใจในสิ่งนี้มากๆ แต่วิธีการที่ดิฉันทำเนี่ยอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใคร หลายๆคนนะนะคะ ก็แต่ยังไงก็ตามเนี่ยดิฉันก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้นะคะ ว่า มันเป็นความ ตั้งใจ เป็นความพยายาม เกินเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะนะคะ ที่ที่จะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆ เจตนาไม่มีอยากได้อะไรของตัวเองเลย นะคะ แล้วก็ เอ่อ คิดอย่างเดียวว่าทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวาย ทำยังไงที่จะ ไม่ต้องสู้รบกัน ทหารไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะคะ เพราะดิฉันเอง ก็คงรับไม่ได้ถ้า เอ่อพูดอะไรกับทางผู้นำและทำให้เกิดผลเสีย เอ่อเกิดการทะเลาะหรือเกิดการโกรธเคืองนะคะ อันนั้นก็เป็นความตั้งใจจริงๆ ถ้าถ้าลองฟังดูจริงๆ ก็จะเข้าใจว่า ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็จะใช้เวลา ที่สามารถชี้แจงได้เนี่ย ชี้แจง ให้ได้อย่างครบถ้วนนะคะ ก็ต้องเอ่อขอขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่ส่งกำลังใจ นะคะ แล้วก็ต้อง ขอเอ่อ ตั้งแต่เมื่อคืนมาเนี่ยนะคะ ก็มีคนส่งกำลังใจมาแบบอย่างไม่ขาดสายนะคะอันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆ แล้วก็ต้องขอโทษนะคะ พี่น้องคนไทยทุกๆคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้ หรือรู้สึกโกรธเคืองนะคะ ดิฉันเอง ขอยืนยันอีกครั้งว่าตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติจริงๆนะคะ ก็ ต้องขอโทษในวิธีการถ้าไม่ไม่ไม่ถูกใจใครหลายคนนะคะ ก็แน่นอนว่าหลังจากนี้ค่ะ ช่วงเวลาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะ ดิฉันเองก็ยังทำเพื่อประเทศชาติได้ต่อไปค่ะ ในฐานะคนไทยคนหนึ่ง แน่นอนนะคะ แล้วก็ยินดีนะคะ ยังมีแรงกายแรงใจ เต็มครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมที่จะ ทำงานต่อนะคะ ไม่ว่าอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตาม อยู่ในฐานะไหนก็ตามก็ยังเป็นคนไทยคนหนึ่ง เหมือนเดิมนะคะแล้วก็พร้อมทำเพื่อประเทศชาติ เต็มที่ทุกนาทีค่ะก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านนายกยังเหลือเก้าอี้วัฒนธรรมอยู่หรือเปล่าคะแต่การกล่าวแบบนี้เหมือนการสั่งลาเลยหรือเปล่าเพราะศาลยังไม่วินิจฉัยถึงปลายทางอะค่ะ